สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผมเนาะ คลิปนี้เรามาอยู่กับหน่วยที่หนึ่งครับ อาจารย์เจเรซิ่งแล้วก็อาจารย์ไม้สายรูปครับ กับหน่วยที่หนึ่งของพวกเรา กับพิกัดที่บ้านโคกสมบูรณ์ครับเมื่อกี้พูดผิดครับช่วงเช้าคลิปเช้าบอกว่า หนองอุดมครับมันก็ติดกันครับเนาะ โคกสมบูรณ์ครับผม เทศบาลตำบลโคกขมิ้นครับ อำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม กับโคกหนองนาโมเดล1ไร่ครับ กับทีมงานหน่วยที่หนึ่งของพวกเรา โอ้เสียงเอียดเสียงอาดเลยครับเนาะ ทีมงานไม่เอาตีอาจารบีมาครับวันนี้ โอ้ตายตายตายพี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงเงืดงาดเงืดงาดเลยฮะ เดี๋ยวพาลงไปดูครับ เพิ่งจอดรถครับ มาจากหน่วยที่สองครับอาจารย์ปอนครับที่ประจำการอยู่ที่ กระสังครับ เดี๋ยวลงรถก่อนครับผมพอดี เนี่ย เกือบสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับเนาะกับโมเดล1ไร่ของพวกเราทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนา เรื่องความเร็วความแรงก็ต้องให้หน่วยที่หนึ่งเลยครับเนาะอาจารย์เจตนะครับ แล้วก็โมเดล1ไร่มันจะทำง่ายครับผม กับฝีมือของพวกเราครับ จกเอาจกเอาครับผมเนาะ นี่ขนาดทำงานช่วงเกือบ5 โมงเช้าแล้วนะฮะ ถ้าเรามาแต่เช้า2 โมงเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา เราติดขัดด้วยการย้ายรถครับจบไปแล้วครับเนี่ย ให้ดูบ่อที่หนึ่งครับผม บ่อที่หนึ่งความลึกอยู่ที่4 เมตรครับผม ความลาดเอียง45 องศาครับแต่พักแรกลงมาที่1 เมตรครับแล้วก็ทิ้งเบิร์มที่1 เมตรครับ แต่พวกเราเกินแน่นอนครับผมแล้วก็ลงไปที่3 เมตรครับ ความลึกเลยอยู่ที่4 เมตรครับผม นี่ครับโอ้สวยงามเหลือเกินครับพอดีให้อาจารย์มาสายรูปมา ช่วยแต่งคันแวบนึงครับก็เรียบร้อยครับ สวยงามครับผม โอ้โห ทีมงานสำหรับขุดโคกนาธรรมดาสักที่ไหนครับทำงาน รวดเร็วด้วยครับต้องสวยงามด้วยครับไม่ใช่ว่ารวดเร็วลวกๆครับ เวลาทำการเพิ่ง4 โมงเย็นครับตอนนี้ เหลืออีกชั่วโมงหนึ่งครับผม ดูเป็นข้างๆมีแต่น้ำครับผมเนาะ ในแปลงนาของพวกเราก็มีน้ำครับผมเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น คลองไส้ไก่ครับ นี่ครับ โอ้คลองไส้ไก่ของท่านนี่มีเงาะๆแงะๆครับ เดี๋ยวพามาชม บ่อที่สองความลึกอยู่5 เมตรครับผม ตักน้ำผสมดินขึ้นมาครับ ขึ้นยังไงเนาะพี่น้องนี่ อ่ะลุยครับ แวบแวบแวบ โอ้ เรียบร้อยครับบ่อที่สองครับผม เหลือแค่แต่งขึ้นนิดเดียวก็จบแล้วครับ แล้วก็เหลือแต่หน้าที่ของอาจารย์ไม้สายลูกของพวกเราครับที่แต่งคันแต่งสโลปครับข้างๆครับ พรุ่งนี้ไม่เกิน เที่ยงครับเรียบร้อยครับกับคลองไส้ไก่ เราจะได้ย้ายไปทำการที่ใหม่ครับ ตำบลป่าชันครับ อยู่ข้างๆนี่นะครับแต่ยังไม่เจอแปลงครับพอดีว่าโทรถามตปตว่าอยู่ข้างๆแถวนี้ ป่าชันครับผม โอ้ดักน้ำเล่นแล้วเนี่ยครับ อาจารย์เจนเล่นน้ำแล้ว เหลือนิดหน่อยครับเหลือตรงนี้ครับแต่งคันนิดเดียวก็จบแล้วครับดึงขึ้นไปก็คือจบละ นิดเดียวครับ นี่ฮะ อ๋อ ล้างคุงกีครับผมเนาะ แล้วก็เหลือเป็นหน้าที่ของอาจารย์มาครับพรุ่งนี้ก็ การขุดคลองไส้ไก่ก็ไม่ต้องใช้รถแมคโครน้อยเข้าไปช่วยครับ ก็ให้อาจารย์มาแต่งกันเนี่ยแต่งมาเนี่ยพรุ่งนี้น่าจะจบแต่เช้าเหมือนกันแหละครับ จะได้ย้ายที่ทำการครับเนาะ สุดยอดครับโน่นฮะ ฝั่งโน้นก็อาจารย์ปลั๊กครับ เห็นก่อไฟแล้วครับโน่น ไฟขึ้นครับเนาะน่าจะปิ้งปลาหรือเปล่าครับฝั่งโน้น พวกเราอยู่ในแปลงนาที่ไม่มีบ้านคนกันนะครับอยู่ในเดี๋ยวให้ดูพื้นที่แถวนี้ครับเนาะบริบทพื้นที่ครับ โอ้อยู่ในทุ่งนาครับเนาะ อยู่ในทุ่งนาครับเดี๋ยวหันหลังฮะเนี่ย มีทุ่งนามีวัวมีควายครับเนาะ ไม่มีบ้านคนเลยครับ เนี่ย สุดยอดครับกับฝีมือของพวกเรา เจเรซซิ่งครับสมฉายาครับแล้ว fast เร็วครับ มีความเร็วความ fast ในตัวครับกับเจ้าเจเรซซิ่งของพวกเรา ทีมงานรถขุดโคกหนองนาครับ เร็วไม่พอครับต้องสวยงามด้วยครับไม่ใช่ว่าเร็วอย่างเดียว มีทั้งความเร็วและความสวยงาม เรามาได้ช่วงที่ ครั้งแรกก็มาเพื่อที่จะมาพาทีมงานมาดูแปลงครับมาเอารถมาลงครับช่วง 4:30 ครับ ได้ทำการ จริงๆแล้วถ้าเราไม่มาแต่เช้าวันนี้เราขุดเสร็จตั้งคลองไส้ไก่แล้วก็บ่อเรียบร้อยครับก็จบครับวันนี้น่าจะจบ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ เนี่ย อาจารย์ไม้ก็ต้องใช้ ไม้รองแท็กไปเรื่อยๆครับ เพราะมันเป็นดินเหนียวครับผมเนาะมันยืนยากมันจะยุบ ต้องหาวิธีครับผม ประโยชน์ของเจ้าคูโบต้า U55 ในการทำงานครับผมเนาะ ใช้แต่งคันแต่ง slope ได้สบายครับเพราะว่าอยู่ด้านบนเนาะครับใช้แต่งคันแต่ง slope ได้สบายเพราะว่าน้ำหนัก ตัวน้อยครับเนาะยืนตรงไหนก็พอยืนได้ยืนได้ต้องใช้ฮะอย่าบอกว่ายืนไม่ได้ครับ ต้องใช้ ความสามารถด้วยครับเนาะ นี่ฮะ รวดเร็วทันใจมากๆครับกับฝีมือของพวกเราและทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับนี่ฮะ ดูฝีมืออาจารย์เจเรซิ่งครับ จบ จบแต่ไม่เจ็บครับอย่างนี้ สบายสบายครับ เพราะว่ามวลดินของ โคกหนองนาโมเดลตัวนี้ครับไม่เยอะครับมวลดินอยู่800-900 คิวครับ มันจะไปตกอยู่ที่พันธุ์พืชเยอะครับผมเนาะ ก็ไม่ใช่ว่าเราขุดเร็วเร็วมากมายครับมันเป็นที่ว่า มวลดินมันน้อยครับ เรื่องของราคาก็ได้ค่าแรงน้อยขึ้นร้อยลงครับ เงินทั้งหมดที่ว่าได้เข้ามา 40,000 กว่าบาทเนี่ยไปตกอยู่ที่พันธุ์พืชกับปลาไป900 90,000 9,000แล้วครับ เราก็ไม่ใช่ว่าเหลือเยอะครับผมเนาะ แต่ถือว่าเราก็ทำให้เต็มที่ครับแล้วก็ทำได้เร็วก็ถือว่าดี ฮะ ดูฝีมืออาจารย์ไม้ครับ ดึงดินแต่งดินให้จบครับ ดึงดินด้านบนเอาให้เคลียร์ริ่งให้จบครับ พรุ่งนี้ก็จบแบบสวยงามแล้วครับอาจารย์ไม้ ช่วงเช้าจะได้ขุดคลองไส้ไก่แต่เช้าครับถ้าขุดคลองไส้ไก่แต่เช้าก็พรุ่งนี้ก็จะได้ รีบย้ายครับผมเนาะได้ย้ายไปทำการที่ป่าชันครับ ไม่ใช่ปัญหาครับคลองไส้ไก่ครับจกง่ายครับคลองไส้ไก่ดึงเอาดึงเอาครับจบแน่นอนแป๊บเดียวครับ นี่ฮะ ดูเจ้า SC ดูเจ้า SK 200ครับผมเนาะทำงานนี้ไม่มีการยังครับ เจดถือว่าสุดยอดครับ ดึงดินเมื่อคลายดินครับหันหัวกลับมาทันทีครับผมเนาะ นี่ฮะ ดูครับดูประสบการณ์เลยครับผมในการทำงาน ดึงขึ้นไปนี่ก็แวบครับจริงๆไม่ต้องเอาน้ำขึ้นไปด้วยครับต้องเก็บน้ำไว้นี่ฮะเดี๋ยวมันก็ใสครับ โกยแล้วก็วางเลย การยกรถ ต้องเอารถไปหลบรถให้กับมอเตอร์ไซค์แล้วครับ มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างท่านมาไม่ได้ครับ นี่ฮะ ติดรถผมครับผม ว้า ไปได้ไหมพี่ โอ้โหขอบคุณครับ ครับใช้ความสามารถเลยครับสุดยอดครับขอบคุณมากครับพี่ขออภัย เดี๋ยวจะให้อาจารย์ปั๊กครับไปดูเส้นทางก่อนครับ ดูพื้นที่ของป่าชันครับ นี่ฮะ เรียบร้อยครับผมบ่อที่สอง ก็เหลือแต่ปิดคันนิดหน่อยก็จบแล้วครับ ทีมงานของเราของแท้แน่นอนครับเรื่องของความสามารถ เรื่องของการทำงาน ไม่มีอิดออดครับ ขึ้น control แล้วไม่ต้องมาเยอะเยอะยะยะเดินลงมาดูครับไม่ต้องมาเดินมาวัดครับฝีมือครับผม เนาะ เราพูดกันตรงๆครับผมเนาะฝีมือ คนขับฝีมือครับผม ผมมีแต่ฝีปากครับ พูดเป็นอย่างเดียว เนาะ โอ้โหฮะ จกเลยครับผมนี่ฮะ ความลึก5 เมตรครับจากดินเดิมครับแต่ผมมองว่าเกินแน่นอน เพราะว่าเราเผื่อไว้แน่นอนครับเรื่องของการทำโคกหนองนา นี่ฮะ ข้อดีของคูโบต้า U55 ครับทำงานหน้านี้ก็คือ ต้องเดินแต่งได้ครับ เดี๋ยวก็ต้องย้ายเจ้าคูโบต้า U55 ครับไปที่อำเภอกระสังเหมือนเดิมครับอีกสัก2 วันกันครับผมเนาะ เพื่อที่จะให้อาจารย์ปอดขุดบ่อได้เรียบร้อยแล้วก็ใช้คูโบต้า U55 ครับไปแต่งคันครับเพราะว่ามัน ทำงานไม่ได้ครับทางนู้น รถใหญ่ครับแล้วก็ดินเป็นดินสมองเลยครับเนาะแต่งคันไม่ได้แน่นอนครับต้องให้เจ้าคูโบต้าเป็นคนไปแต่งครับเนาะ เดี๋ยวให้ช่วยฟังนี่ก่อน ดู หน้างานครับว่าถึงไหนถึงไหนแล้วค่อยไป ทีมงานของเราแข็งแกร่งเหลือเกินครับ กับโคกหนองนาโมเดล1ไร่ครับพิกัดที่บ้านโคกสมบูรณ์ครับเทศบาลโคกขมิ้นครับ อำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับกับหน่วยที่1ของพวกเรา เจดเรซซิ่งครับไม้สายลูกครับอยู่ด้วยกัน แล้วก็ปลั๊กสายโหดครับนั่งเองแม่งครับใต้ร่มไม้กันเนาะจุดไฟก่อ ปลายครับเนาะ นี่ฮะ ข้างในตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่แล้วครับที่นาน้อยเหลืออยู่ครับแต่ไม่น่าจะเหลือเยอะแล้วครับผมที่นา เนี่ย ตรงนี้คลองไส้ไก่ของท่านครับ เราจะดึงคลองไส้ไก่ตามรูปแบบของที่ท่านจักไว้แล้วครับ เราจะไม่เปลี่ยนแปลงให้ท่านครับ เพราะว่าเราจะทำตามแบบเป๊ะครับ เดี๋ยวมีปัญหาครับผมเนาะ นี่ฮะที่นาก็จะเหลือกระต้อยเดียวครับเนาะ เหลือนิดๆหน่อยๆที่นาเหลือนิดหน่อยๆครับ ทำตามหน้างานครับผม เดี๋ยวเดินมาทางนี้ครับผม พรุ่งนี้เช้าบ่อที่หนึ่งนี่น้ำ ลึกน้ำมาถึง4 เมตรแน่นอนครับ น้ำเริ่มใสแล้วครับ น้ำเริ่มใสแล้ว นี่ฮะ สวยงามเหลือเกินครับผม ชั้นดินไม่พังทลายเลยเพราะเป็นดินเหนียวครับผมเนาะนี่ฮะ พื้นที่ของท่านอาจารย์ไม้สายรูปเอาเสนียนกริปครับ ทำได้สวยงามมากๆครับ แต่ดินแห้งด้วยครับเนาะ โชคดีมากๆครับที่ฝนไม่ตกครับผม นี่ฮะ ฝากผลงานเราด้วยครับทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับเนาะ ทีมงานรถขุด โคกหนองนา คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม